โอเคครับ ก็สวัสดีครับ อยู่กับนายเท่กุดันทุ่งไทย Channel ครับ ยูทูบที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรเนาะ ครับผม มื้อนี้กะให้พี่น้องมาถอดคอรถครับ รถเกี่ยวข้าว DC 70 ครับผม ครับ เจ้าคูโบต้านะครับ อยู่ดีกินดี <laughs> อยู่ดีกินดีครับพี่น้องเอ้ย อ่ะ โอเคครับ ก็เข้าสู่ฤดูการเตรียมรถเนาะ ก็พามาเตรียมรถนำกันพี่น้อง สำหรับจุดนี้ที่จะทำนี่ก็สำคัญอยู่นะครับ เป็นจุดที่สำคัญเนาะ เสียยาก เสียยาก <laughs> โอ้ ลืมแล้วครับ เสียยาก เสียมาก เสียยาก เสียยาก เสียมาก โอ้ <laughs> บ่บอกแล้วครับพี่น้อง <laughs> เรามาดูตัวนี้ครับ สำหรับที่ถามกันเข้ามานะครับว่า ผมขันน็อตตัวนี้ลักษณะแบบใดครับ กลับมาเบิ่งพี่น้อง ก็คือกันแหละครับ มันก็ขันยากเนาะ ผมก็ต่อออกมา เบิ่งข้อต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ <laughs> ครับ เป็นเบอร์ 22 ครับ เบอร์ 22 เลยพี่น้อง ก็ต่อมาแบบนี้ครับ ต่อออกมาแล้วก็ซุกเข้าไปแบบนี้ครับ ดันเข้าไปแบบนี้แล้วก็ดามบล็อกครับพี่น้องใส่ สำหรับรถบ่เคยขันมันกะแน่นครับ แน่น แล้วก็ต่อด้ามครับ ด้ามเหล็กยาวๆครับ ยิ่งยาวยิ่งดีครับ สองคนก็ยิ่งดี จับช่วยกันครับ ดันเข้ามา ดันออก โอ้ จวดว่า <laughs> M7 โอ้ นึกว่ารถหกล้อวิ่ง ที่ไหนได้รถไถครับ M57 ครับพี่น้อง <laughs> เสียงาม เอ้า ก็ลักษณะแบบนี้ครับ ต่อด้ามเอา ทั้งสองตัวนะครับ ผมเอาออกแล้วตัวหนึ่งครับ แต่ว่าตัวนี้ผมก็ดันออกแล้ว ก็เป็นน็อตแบบนี้ครับ นี่น็อตแบบนี้นะ ครับ เป็นเบอร์ 22 ครับ สำหรับจุดนี้ก็ถอดเช็คเสาตู้น็อตนะครับ เป็นอะไรที่สำคัญหน่อยนะครับ ที่เป็นจุดอับที่เราไม่สามารถมองเห็นเนาะ ด้วยตาเปล่าด้านนอก เราต้องถอดดูนะครับ เพราะเราไม่ถอดดูก็อาจจะทำให้เสาตู้นวดนะครับ มันฉีกครับ มันฉีกแตกครับผม เพราะว่าข้างๆเสามันสิเป็น บริเวณเสียดสีของต้นเขาครับ จุดนี้มันเป็น จุดเสียดสีที่รุนแรงนะ จนเหล็กขาดไปแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมถอดให้เบิ่ง สำหรับ จุดถอดก็มี สายไฮดรอลิกครับเอาฝั่งนี้ก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวซูมบอกครับ เอาด้านคนขับก่อนหันหน้าเข้ารถด้านซ้ายมือนะครับ ครับสายไฮดรอลิก เบอร์19ครับ ขันออกแล้วก็เหือออกจากบังล็อกมันนะครับพี่น้อง เหือเอาตัวนี้ขึ้นไปพาดไว้หลังตัวหน่อยครับ ไปพาดไว้ที่ถึงสูงครับน้ำมันจังสีบ่ไหลออก ไปมัดไว้ใส่ก็ได้ครับมัดไว้ ต่อไปกับสายไฟครับพวกสายเนี่ย ครับ ตัวนี้เราก็บีบครับบีบลงแล้วก็ดึงออกจากตัวนี้ครับ บีบตัวนี้ครับบีบลงดึงออก สำหรับหนวดกุ้งก็ ครับมันก็สีโยงมาจังสีแหละมาหาปากมาหาไฟหลอดนี่ครับไฟสองหลอดละ หลอดนี้กับหลอดนะ ครับบีบตัวนี้ครับบีบเพื่อดึงออก มันต้องทำสองมือครับเดี๋ยวผมค่อยถอดอะไร สำหรับหนวดกุ้งก็แกะตัวนี้ครับดึงขึ้น นี่ครับนี่ตัวเล็กๆดึงขึ้น ก็นะครับประมาณนี้ อันนี้มันขี้ดินเขาครับ มันก็ค่อนข้างสีถอดยากนี่ครับออกอยู่ บีบลงครับบีบลงก็ดึงออก ครับก็ลื้อขึ้นไปครับ ลื้อขึ้นไปไว้น้ำผุละสายไฮดรอลิก นี่ไว้หลังตู้นวดครับ ตอนนี้ก็ออกเสร็จ แล้วก็ถอดน็อตออกทั้ง4ตัวครับ ครับตัวล่างผมถอดออกเห็นได้หูครับ1 2แล้วก็3 4ตัวบนครับ3 4มันก็จะมีสายพานอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย แล้วก็ด้านออกจากร่องครับ ด้านออกแบบนี้นะครับให้มันหลุดออกจากร่องมูเล่ ข้างนี้ก็เป็นอันเสร็จครับไม่มีอะไรสำหรับรถเดิมๆมันก็จะมีฝาครอบครับ ฝาครอบสูครับ ถอดออกครับพี่น้องซองกันให้น้อย ก็เป็นอันเสร็จครับด้านนี้ฝั่งคนขับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้มันก็จะเป็นน็อตเบอร์22 4ตัวเหมือนกันครับ ตัวนี้ผมถอดออกแล้ว แค่1 2 3 4ครับ น็อตตุ๊กตาตัวนี้นะครับ ด้านหน้าก็ไม่มีอะไรครับ แล้วก็มาดูตัวล่างครับ ตัวล่างก็จะเป็น กระบอกไฮดรอลิกครับ เป็นเบอร์12ครับ ขันตัวนี้ออกกะถอดสลักตัวนี้ออกครับให้กระบอกไฮดรอลิกตกลง หลุดออกจากข้อเนาะ ส่วนเหล็กค้ำตัวนี้เราจะถอดออกก็ได้ครับหรือว่าเสียบสลักกลับคืนก็ได้ครับให้มันล็อกกัน นะครับน็อตกลับคืนไปครับบ่ต้องขันแน่นครับ ขันเพราะมันบ่หลุดครับ ก็เป็นอันเสร็จครับผม ส่วนข้อเฮาก็สิห้อยไว้ บ่ห้อยก็ค้ำไว้ได้ครับ แต่ว่าผมสิห้อยไว้ผูกกับนี่แหละครับ ห้อยขึ้นไปด้านบน ห้อยซิคือครับ ห้อยลงมา เส้นนี้ ครับประมาณนี้ครับ แล้วก็ใส่หลอกคันบ่มีหลอกอะ ใส่ บิดเสือกเอาก็ได้ครับพี่น้อง มันก็บ่หนักหยังดอก บ่หนักแฮงครับบิดเสือกเอาก็ได้ ผมสิใส่หลอกห้อยขึ้นจักหน่อยครับเพราะมันติงแล้วก็ถอยรถออกไปครับ มันก็มีแค่นี้ครับ สายพานก็เอาออกด้วยครับ ครับเอาสายพานออกนำ ครับลักษณะแบบนี้เนาะ ก็เป็นอันเสร็จครับผม เดี๋ยวผมสิ เอาน็อตออกแล้วก็ถอยออกให้เบิ่งครับ โอเคครับผม ลักษณะการห้อยเสือกเนาะว่าห้อยแบบใด นะครับตัวนี้มันมักหมุนตามครับ ก็จับไว้ตัวหนึ่งแล้วขันตัวหนึ่งครับผมตัวนี้ผมคลายออกแล้ว ครับประมาณนึงเบอร์19ครับ ครับมันก็สิมีน้ำมันบ่ไหลแล้วครับบ่ไหลไปแล้ว อันนี้เป็นน้ำมันมาจาก control ตัวเล็กครับ เอามาเก็บไว้ด้านบน เสียบไปแถวๆนะครับพี่น้อง นี่ครับ มาแต่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ คันเลี้ยว สายไฟก็ เดี๋ยวเอาสายไฟขึ้นไปด้านบนครับ แต่ว่าผมถอดมุดออกไปแล้ว เอาไปเบิดหนีเลยครับ ไปทั้งชุดแบบนี้ครับ เอาไว้ด้านบนนะครับ ตัวนี้พอดีถอด ไปหลอกผมกับเมื่อก่อนนี่ครับ มันก็บ่หนักหรอกครับพี่น้อง เสียบไว้ น็อตด้านล่างครับเดี๋ยวจะ ถอดตัวนี้แล้วก็เดินออกครับ นี่ครับถอดเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็เสียบกลับแบบนี้แหละครับแต่ว่าเอากระบอกไฮดรอลิกให้มันหลุดออก เดี๋ยวไปเดินรถออกครับ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งมุมเทิงรถเลยครับพี่น้อง เดินรถออกครับ แบตก็ไม่ค่อยดีครับแบต เหลื่อมเสื่อมแล้วครับ ต้องเลี้ยวออกครับไม่พ้น นี่มันติดตัวโมเลครับ เลี้ยวหักไปด้านขวามือ ถึงจะพ้นครับ อ่ะโอเคครับก็ แยกออกมาได้ ดีครับ แต่ตอนออกมันจะติดตัวนี้ครับ นี่มันจะติด ครับเหล็กตัวนี้เนี่ย ครับตัวนี้นะครับ เวลาเข้าถอยออกเข้ากะเพียงรถออกมาทางนี้ครับ ให้มันลบตัวนี้ออกจักหน่อยครับมันที่เบียดกันน้อยเดียวนั่นละ ครับ ผมก็จะมาทำพวก คอด้านในนะครับก็มีบ้างที่มันขาด แล้วก็เช็คพวกเสาครับ พวกเสาแล้วก็ จุดรั่วต่างๆ แล้วก็จะมาถอดพามาถอดตัวนี้ครับปกติไม่ถอดคอก็ได้ครับ อันนี้ไม่ถอดคอก็ได้ทำติดรถก็ได้ครับสำหรับถอดเพลาคอเนาะ คือผมถอดออกมาผมมีโปรเจกต์หลายอย่างครับที่จะทำ เกียร์มีเกียร์ ชุดเกียร์ครับ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ พวกเสาครับ เช็คหลายอย่างครับ จะเป็นก็ต้องถอดออกครับเนาะ มันก็ดีต่อใจครับสำหรับถอดออกมาแล้วมันจะได้เห็น มันดีต่อใจครับ เวลาเราไปเกี่ยวมันก็ สร้างความมั่นใจ ขึ้นไปในตัวนะครับเนาะ ว่ารถเรามันเช็คสมบูรณ์ ทุกจุดเพราะว่ารถมันก็ค่อนข้างหลายปีแล้วครับ ครับรถเก่ามันก็ประมาณนี้เนาะต้องเช็คดีๆ ก่อนจะโรงงานนะครับ คันนี้ก็6 ปีแล้วครับ ครับรถ6 ปี สภาพก็ประมาณนี้ อ่ะโอเคครับ ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับอันนี้เป็นสเตอร์เต็มแล้วเขียนมา3 ปีแล้วครับ 2-3 ปีแล้ว ผมก็จำไม่ค่อยได้ครับประมาณ 2-3 ปีนี่แหละ ครับ อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ เดี๋ยวเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับเนาะ โอเคครับขอบคุณที่รับชมก็สวัสดีครับ